ทำไมแม่งเดินไปเองได้ไวะไอ้เหี้ยอ๋อ หนึ่งสองสาม เฮ้ยได้แล้วกูรู้แล้ว
เฮ้ยทำยังไง
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย nuclear bomb
เฮียทำไงวะ
เฮ้ยทำยังไง
กูรู้แล้ว
อืมทำอย่างนี้ไง
มึงเลิกพูดกูรู้แล้วแล้ว
ไอ้สัสกูไม่บอกแล้วไอ้เหี้ย
กูว่าอะไรสัก
เออ
โอ้ โห
ไอ้พวกเหี้ยอยู่
จีหมดไอ้เหี้ย
สามสี่ อ่ะแล้วก็
ไม่ไหวแล้วกูจะขาดใจตาย
อ๋อ
เฮ้ย
ต้องใช้
อ๋อให้ทำ back flash ให้ติดก่อน
แล้วไม่เป็นยังไงเหรอทำไมแฟนติดแล้ว
อ้าว ไอ้เนี่ย ได้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ยิงเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเขาเจ็บ
บ้าเลย
หายใจไม่ออก เก่งกว่านูบอีกไอ้เหี้ย
มันนี่
เอาไว้เองจะเอากูเข้าไปทำไม
มึงเหรอ
ต้องใช้อย่างนี้โดน
ไอ้เหี้ยนี่
อันนี้นี่
ยีนพอแล้วยีนไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้
เดียว
ไม่ไม่ทำไมกูทำได้วะ
อะไร
อ๋อ
อะไร